มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ขอแสดงความยินดี แก่ผู้ที่ได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขานวัตกรรมการบริหารงานภาครัฐ นายโพไซไขคำพิทูล ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นผู้มีผลงานดีเด่นทางด้านวิชาการและวิชาชีพ เป็นผู้ตอบรับนโยบายรัฐบาลนำพาประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตย ประชาชนลาว ให้เป็นประเทศที่กำลังพัฒนาในเวทีสหประชาชาติ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การสหประชาชาติได้ออกแถลงการณ์รับรองสถานะสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นประเทศหลุดพ้นจากประเทศด้อยการพัฒนา โดยคณะกรรมการว่าด้วยนโยบายเพื่อการพัฒนา ซึ่งเป็นหน่วยงานเฉพาะกิจของสภาเศรษฐกิจสังคมขององค์การสหประชาชาติ ทั้งนี้ได้ขับเคลื่อนประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน เป็นผู้แทนประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ในการหารือการส่งเสริม สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยลาวอย่างรอบด้าน ทั้งในระดับทวิภาคีและพหุภาคี รวมถึงสร้างความร่วมมือทางวิชาการไทยลาว เป็นผู้ที่ผลักดันการก่อสร้าง โครงการรถไฟความเร็วสูงลาวจีน เพื่อเชื่อมต่อไทย ทั้งยังให้การสนับสนุนส่งเสริม สืบต่อพัฒนาความร่วมมืออันดี ต่อโครงการพระราชดำริ ศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตร ห้วยซ้อน ห้วยซัว นครหลวงเวียงจันทร์ รวมถึงศูนย์การเรียนรู้ เพื่อการพัฒนาเกษตรแบบยั่งยืน ตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่วิทยาลัยเทคนิคกสิกรรม ดงคำช้าง แขวงจำปาสัก รวมทั้งโครงการเก็บกู้วัตถุระเบิดตกค้าง ตามแนวชายแดนไทยลาว เพื่อสร้างความปลอดภัย และส่งเสริมเศรษฐกิจและสังคม ให้ประชาชนทั้งสองประเทศและนานาชาติ เป็นผลงานคุณความดี เป็นที่ยกย่องนับถือแก่ประชาชนทั่วไป และนานาประเทศจนเป็นที่ประจักษ์ สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ จึงเห็นสมควร มอบปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขานวัตกรรมการบริหารงานภาครัฐ แด่นายโพไซไขคำพิทูล
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ขอแสดงความยินดี แก่ผู้ที่ได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังรายนามต่อไปนี้ ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาศิลปศาสตร์ นายรุ่งโรจน์ รื่นเริงวงศ์ เป็นผู้มีผลงานความสำเร็จในการประกอบวิชาชีพ โดยเป็นผู้พิพากษาและผู้บริหารศาลยุติธรรมยาวนานกว่า สี่สิบ ปี ผ่านตำแหน่งสำคัญเช่น เคยดำรงตำแหน่งรองประธานศาลฎีกา ประธานศาลอุทธรณ์ภาคสาม ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเบตง ที่ปรึกษากฎหมายกระทรวงแรงงาน อาจารย์ผู้สอนวิชากฎหมายแรงงาน เนติบัณฑิตยสภา อาจารย์ผู้บรรยาย วิชากฎหมายแรงงาน สภาทนายความ และวิทยากรในรายการหนี้แผ่นดิน สถานีโทรทัศน์ ที เอ็น เอ็น เป็นต้น มีผลงานความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ โดยเคยเป็นที่ปรึกษากฎหมาย กรรมการปรับปรุง แก้ไข เพิ่มเติมข้อบังคับ ระเบียบและประกาศ และเป็นกรรมการสื่อสารประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ได้ทุ่มเททำงานให้แก่มหาวิทยาลัยอย่างเต็มที่ จนทำให้งานกฎหมายและนิติการ รวมถึงงานสื่อสารประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัย มีความมั่นคงและเจริญก้าวหน้า จากผลงานและความสำเร็จในวิชาชีพ ซึ่งปรากฏเป็นที่ยอมรับ สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ จึงเห็นสมควร มอบปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาศิลปศาสตร์ ให้แก่นายรุ่งโรจน์ รื่นเริงวงศ์ เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป
ผมได้เสนอตั้งเจ้าพนักงานประชาสัมพันธ์ประจำศาลทำหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนผู้มีคดีในศาลด้วยการเขียนคำร้องคำขอ ให้กับคู่ความ โดยไม่มีค่าตอบแทน ผมได้เสนอ ให้กระทรวงยุติธรรมจัดทำโครงการอบรมความรู้ทางกฎหมายให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อที่จะไปไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเล็กๆน้อยๆตอนที่ผมเป็นที่ปรึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิผมได้มีความเห็นสนับสนุนท่านนายกสภามหาวิทยาลัยท่านอธิการบดีให้จัดหลักสูตรในความรู้ทางด้านอื่นเพื่อให้นักศึกษามีความรู้บูรณาการสามารถที่จะไปใช้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลข้อคิดที่จะฝากนักศึกษาทุกคนควรจะมีความรู้เฉพาะด้านลึกซึ้งมีความรู้ด้านทฤษฎีและด้านปฏิบัติให้สมดุลควรจะต้องมีความรู้ด้านอื่นเพราะการทำงานและการแก้ไขปัญหานั้นจะต้องใช้ความรู้หลายด้านไม่ควรใช้ความรู้ที่ได้รับการศึกษามาไปใช้ ไม่ถูกต้องด้วยกฎหมาย ควรจะเอาความรู้ไปผสมผสานแบบบูรณาการเพื่อให้ทำงานได้ ให้ทำงานเป็น ให้ทำงานเก่ง ให้ทำงานอย่างเป็นผู้เชี่ยวชาญ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงสุดในชีวิตที่ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ต้องขอขอบคุณท่านนายกสภามหาวิทยาลัย ท่านอธิการบดี ท่านคณบดีมหาวิทยาลัย และคณะกรรมการของมหาวิทยาลัยที่มอบเกียรติอันสูงส่งนี้ ผมรู้สึก ภาคภูมิใจ ที่มีคนเห็นคุณค่าของผลงานของผม ต้องขอขอบคุณ ท่านที่ได้กล่าวนามมาที่ให้เกียรติอันสูงส่งแก่ผมครั้งนี้ครับ
ปริญญาภูมิสถาปัตยกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาภูมิสถาปัตยกรรม นายพิเชษฐ์ เนื่องจำนง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นผู้ประสบความสำเร็จทางด้านการประกอบวิชาชีพการรับเหมาก่อสร้าง และค้าขายวัสดุก่อสร้าง ด้วยความรู้ความสามารถประสบการณ์ของตนเอง จนเจริญเติบโตรุ่งเรือง เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง เป็นที่เคารพนับถือของบุคคลรอบข้าง และผู้ที่เกี่ยวข้อง มีผลงานความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ โดยให้คำแนะนำในมุมมองของปราชญ์ชาวบ้าน ด้านภูมิสถาปัตยกรรมศาสตร์ โดยเฉพาะเรื่องแนวคิด ห้า เสาหลัก ผ่านประธานคณะกรรมการการปรับปรุงยุทธศาสตร์ในส่วนเสาหลักที่ ห้า Green University และ Green Industry เพื่อนำไปสู่มหาวิทยาลัยสีเขียว ทำให้การจัดอันดับ ยู ไอ Green Metric World University Rankings ของมหาวิทยาลัย ขยับอันดับสูงขึ้นอยู่ในระดับที่ สาม ของกลุ่มมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล รวมทั้งสนับสนุนงบประมาณ และช่วยเหลือในการจัดโครงการต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนามหาวิทยาลัย จากผลงานและความสำเร็จในวิชาชีพ ซึ่งปรากฏเป็นที่ยอมรับ สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ จึงเห็นสมควรมอบปริญญาภูมิสถาปัตยกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาภูมิสถาปัตยกรรม ให้แก่นายพิเชษฐ์ เนื่องจำนง เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป
เป็นผู้ก่อสร้างสนามกอล์ฟเพรสเซนต์วัลเล่แห่งนี้นะครับ แล้วก็ ผมยังก่อสร้างอีกหนึ่งสนามนะครับ นั่นคือสนามกอล์ฟปาริชาติอยู่ที่พัทยานะครับ ก็มีประสบการณ์ ในในด้าน เล่นกอล์ฟนะครับ แล้วก็ในงานก่อสร้างสนามกอล์ฟ สนามกอล์ฟที่ท่านเห็นนะครับ ผมได้ทำการก่อสร้าง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนมาถึงปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ ก่อสร้างสนามกอล์ฟปาริชาติ เมื่อปี ห้าเจ็ด นะครับ จนถึงทุกวันนี้ แล้วก็สิ่งที่ ได้ทำงานก่อสร้างมา ตลอดนะครับก็ รักในกีฬากอล์ฟ และจึงสร้างสนามกอล์ฟแห่งนี้ขึ้นมานะครับฝากถึงน้องๆที่เรียนสาขาสถาปัตย์นะครับเชิญนักศึกษาทุกท่านมาที่สนามกอล์ฟเพเซนวัลเล่แห่งนี้นะครับ แล้วก็มาชมการก่อสร้าง นะครับว่าการก่อสร้างสนามกอล์ฟทำอย่างไรบ้างเริ่มจาก contour ทำยังไงกรีนทำยังไงก่อสร้างยังไงระบบน้ำทำยังไงระบบ tee off งานก่อสร้างสนามกอล์ฟสิบแปดหลุมต้องประกอบด้วยหกหลุมยากหกหลุมง่ายแล้วก็หกหลุมกลางเพื่อความสนุกสนานของนักกอล์ฟที่มาเล่นผมมีความยินดี ต้อนรับนะครับวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทางสภามหาวิทยาลัย ราชมงคลสุวรรณภูมินะครับที่ให้เกียรติ กับผม และครอบครัวเป็นอย่างสูงเป็นเกียรติประวัติกับครอบครัว แล้วก็ผม มีความตั้งใจว่า ถ้ามีโอกาสนะครับก็จะไป แนะนำพูดคุยกับน้องๆนักศึกษาที่เรียนสาขาสถาปัตย์นะครับเพื่อให้ได้มารู้จริงนะครับ การศึกษาคือเราเป็นวิชาการ แต่เราต้องมารู้จริงวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ
ปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล นายธีรวัฒน์ อมรธาตรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งกรรมการบริษัทบางกอกชีทเมทัลจำกัดมหาชน กรรมการบริษัท บี เอ็ม Innotech Industry จำกัด และกรรมการบริษัทนิโตโคเกียว บี เอ็ม ประเทศไทยจำกัด ดำเนินธุรกิจเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายสินค้าแปรรูปผลิตภัณฑ์เหล็ก รวมทั้งผลิตภัณฑ์ขึ้นรูปอื่นๆจากโลหะ และใช้ความรู้ด้านวิศวกรรม ออกแบบและสร้างเครื่องมือเครื่องจักร เพื่อใช้ภายในกลุ่มบริษัทของตน เพื่อลดการนำเข้าจากต่างประเทศ มีผลงานความร่วมมือกับคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ในการถ่ายทอดเทคโนโลยี การบริการวิชาการ การวิจัย สนับสนุนการจัดฝึกอบรม การรับนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ และสหกิจศึกษา เป็นกรรมการวิพากษ์หลักสูตรปริญญาตรี สาขาวิศวกรรม ยานยนต์ไฟฟ้า เป็นผู้ออกแบบและสร้างชุดครุภัณฑ์ เพื่อการศึกษาด้านยานยนต์ไฟฟ้า เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง จากผลงานและความสำเร็จในวิชาชีพ ซึ่งปรากฏเป็นที่ยอมรับ สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ จึงเห็นสมควรมอบปริญญา วิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล ให้แก่นายธีรวัฒน์ อมรธาตรี เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป
แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยผมเป็นครูสอนหนังสือเด็กช่างกล จากนั้นก็มาสอนเด็กคณะวิศวกรรมศาสตร์ ในระหว่างที่เราเป็นครูเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเด็กที่จบการศึกษาออกไป ไปทำงานในอาชีพช่าง แต่เครื่องมือเครื่องไม้ เครื่องจักรกลต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องนำเข้าจากต่างประเทศ แล้วเวลานักศึกษาทำโปรเจกต์ก็มักจะมีปัญหาเรื่องเครื่องมือเครื่องไม้ ผมเองในระหว่างที่เป็นครูเนี่ยมีความคิดเห็นว่าทำอย่างไรจึงจะให้เด็กไทยมีความขีดความสามารถในการสร้างเครื่องมือเครื่องจักรเองได้เพื่อลดการนำเข้า ระหว่างที่เป็นครูเนี่ยมีก็มีเพื่อนมาชวนมาเปิดโรงงานที่แห่งนี้นะครับ มีความจำเป็นนะครับที่เราจะต้องลดต้นทุนในการผลิตเพื่อแข่งขันกับบริษัทอื่นๆ ส่วนหนึ่งในกระบวนการผลิตที่ลดต้นทุนได้ก็คือเครื่องมือเครื่องจักรนั่นเองเพราะเหตุนี้ก็ทำให้พัฒนาสร้างเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆให้เหมาะสมกับเรา จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยก็ทำให้บริษัทบางกอกชีตเมทัลจำกัดมหาชนเนี่ยเติบใหญ่และสามารถจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้ มีการนำนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ส่งมาที่นี่มาฝึกที่นี่ จนทั้งเราก็ประสบความสำเร็จว่าเด็กเหล่านี้ เรียนรู้ได้ถ้าเขามีโอกาส ด้วยความตั้งใจของเด็กด้วยความร่วมไม้ร่วมมือกับพี่ๆในรายผลิตวิศวกรของเรา ก็สามารถฝึกเด็กรุ่นใหม่ที่มารองรับกับการแข่งขันได้ ณ โอกาสนี้เนี่ยผมเองก็มีความ ปลื้มปิติในตัวเองเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้รับเกียรติอันสูงสุดในชีวิต ที่ได้รับมอบดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ในสาขาวิศวกรรมเครื่องกล มันคงจะทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจในหน่วยงานของบริษัทของคนที่เกี่ยวข้อง ที่จะมีส่วนในผลักดันให้องค์ความรู้กับเด็กเยาวชนของเรา ที่จะเป็นช่างที่ดีเป็นวิศวกรที่ดีต่อไปในอนาคตถ้าเราฝึกให้คนไทยเราเด็กไทยเรามีขีดความสามารถที่จะแข่งขันได้ เรามั่นใจนะครับที่จะทำให้ประเทศชาติเราสามารถอยู่ในชั้นแนวหน้าได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการศึกษา ผมเองได้มีโอกาสไปบรรยายให้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ในประเด็นหัวข้อที่ว่าบัณฑิตที่ตรงใจเราคืออะไร วันนี้การศึกษากับการการอุตสาหกรรมต้องควบคู่กันไป สุดท้ายนี้นะครับ ผมเองก็มีความตั้งใจปรารถนาดีจากเกียรติอันสูงสุดนี้ก็ทำให้มีพลังใจพลังกายนะครับที่จะช่วยการพัฒนาการศึกษาของชาติของเราให้ดียิ่งขึ้นเลยต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิก็จะเป็นเสาหลักแห่งหนึ่งในการผลิตบัณฑิตออกไปเดินบนถนนทุกสายในประเทศไทยด้วยเกียรติภูมิด้วยความมั่นใจ และสำคัญที่สุดคือช่วยการผลักดันการเจริญเติบโตของประเทศชาติได้ต่อไปในอนาคตนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ปริญญาบัญชีดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาการบัญชี นางอนงนางเกาะแก้ว เป็นผู้มีผลงานความสำเร็จในการประกอบวิชาชีพ ในธุรกิจค้าข้าวเปลือกในจังหวัดสุพรรณบุรี มีการจัดการระบบบัญชีที่ดีและถูกต้อง โดยเรียนรู้ด้วยตนเอง จนประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ได้จดทะเบียนเป็นเจ้าของโรงสีข้าว บริษัทโรงสีเกาะแก้วเจริญธัญญาจำกัด จังหวัดสุพรรณบุรี ด้วยเงินทุนเบื้องต้น สิบ ล้านบาท และได้ขยายกิจการเปิดโรงสีแห่งที่สอง ชื่อบริษัทโรงสีเกาะแก้วเจริญธัญญาสอง จังหวัดพิษณุโลก มีการสร้างงานให้แก่ชุมชนที่เคยอาศัย พร้อมทั้งถ่ายทอดวิธีการทำระบบบัญชี มีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ โดยได้รับนักศึกษาเข้าฝึกสหกิจศึกษาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบัน เป็นผู้สอนเทคนิคและวิธีการจัดทำบัญชีที่ถูกต้อง ทำให้นักศึกษามีประสบการณ์จากการปฏิบัติจริง และบริษัทก็พร้อมรับทันทีหากนักศึกษาประสงค์จะทำงานต่อ โดยระหว่างฝึกสหกิจศึกษายังได้รับค่าตอบแทนระหว่างการฝึกด้วย เพื่อช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง และสร้างความภาคภูมิใจให้กับนักศึกษา จากผลงานและความสำเร็จในวิชาชีพ ซึ่งปรากฏเป็นที่ยอมรับ สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ จึงเห็นสมควร มอบปริญญาบัญชีดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาการบัญชี ให้แก่นางอนงนาง เกาะแก้ว เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอนงนางกอกแก้ว จากประสบการณ์ในการทำธุรกิจเกี่ยวกับท่าข้าวและโรงสีนะคะ ในการทำบัญชีด้วยตัวเอง เพื่อดูผลประกอบการในดำการดำเนินงานของธุรกิจครอบครัวตัวเอง ทำให้กิจการของเรายังคงดำรงอยู่ได้นะคะ แม้ว่าจะต้องพบเจอปัญหาต่างๆ ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ อยากฝากถึงนักศึกษาทุกคนที่กำลังศึกษาในสาขาวิชาบัญชี ว่าบัญชีมีส่วนสำคัญอย่างมากในการดำรงอยู่ของธุรกิจ เพราะทำให้ผู้บริหารจะรู้ผลกำไรขาดทุน ที่สามารถตัดสินใจได้ว่าควรเดินต่อไปในทิศทางใด และควรแก้ปัญหาตรงไหน เพียงแต่การนำเสนอข้อมูลจากฝ่ายบัญชี ต้องเป็นความจริงที่ถูกต้องและครบถ้วน ดิฉันรู้สึกดีใจและขอบคุณทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ที่เห็นคุณค่าในสายอาชีพบัญชี และให้โอกาสกับดิฉัน ดิฉันและครอบครัวรู้สึกเป็นเกียรติประวัติอย่างยิ่ง และขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ขอบคุณมากค่ะ